ใหม่มองการประกวดเปลี่ยนไปเลยนะ เพราะว่าแบบเขามาหาโอกาสดีๆในชีวิตค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบแข่งสวยแข่งหล่อกัน มองว่าแบบโอ๊ยมาขี้เต๊ะอวดสวยอวดหล่อไม่ใช่เลย Colon P ของเราอะค่ะ support น้องๆมาตั้งแต่แรกๆเลยที่เราเปิด จริงๆอะเริ่มจากมีน้องค่ะมาติดต่อ เพื่อแบบสปอนไหมที่คลินิกนี้รับสปอนหรือว่าหนูช่วยอะไรทำให้ได้ไหมเช่น มาเป็นพิธีกรให้ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ถ่าย ad อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าแลกกับการที่ทำฟันหรือเอาสปอนเซอร์ค่ะ จริงๆเรา support ในแง่ของสิ่งที่น้องรู้สึกขาดเกี่ยวกับรอยยิ้ม เริ่มจากสปาฟัน ฟอกสีฟัน วีเนียร์ค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบว่าดัดฟันค่ะ ก็ถ้าคิดว่าสิ่งไหนแบบดีตอบโจทย์ของน้องแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ support ค่ะ งานประกวดที่เคยดูแลมาค่ะ ก็จะมีมิสเตอร์นครราชสีมาค่ะ M+ นครราชสีมา ที่เหลือก็จะเป็น support น้องๆไปประกวดค่ะ เด็กเดี๋ยวนี้ค่ะ เป็นยุคของการแบบหาโอกาสในชีวิตช่วงที่แบบจบใหม่หรือว่ากำลังจะจบอะค่ะ เป็นช่วงที่เขาแบบมีไฟที่สุดเราก็อยาก support คนที่แบบหาโอกาสใหม่ๆ พอน้องๆประสบความสำเร็จค่ะ เราก็ดีใจแทนคืออาจจะแบบเข้าวัยแม่แล้วค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเวลาลูกเราประสบความสำเร็จค่ะ มันดีใจมากๆเลย รู้สึกว่าส่วนที่เรา support หรือสิ่งเล็กๆที่เราทำอะค่ะ มันเสริมให้เขาแบบได้โอกาสดีๆในชีวิต ก็อยากฝากถึงน้องๆค่ะ ที่แบบว่าอยากหาโอกาสในชีวิตค่ะ หรือว่าขาดในจุดไหนอยู่เข้ามาคุยกันได้นะคะ เข้ามาปรึกษากันก่อนอะไรเงี้ยเราจะแบบช่วยกันเพื่อให้น้องแบบว่าประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่น้องอยากทำค่ะ ถ้าใครที่แบบมงลงอะค่ะ ก็ดีใจด้วยจริงๆค่ะ